นี่ก็ได้ ก็เลยฮึดมาเปิดโหมดมืออาชีพใหม่เล่นใหม่ เพิ่นก็เลยให้ตั้งค่าดาว เอ้าเล่นดีก็เล่นยังวะบ่เป็นหยังเล่นโตนี่ก็ได้ ก็เลยฮึดมาเปิดโหมดมืออาชีพใหม่เล่นใหม่ เพิ่นก็เลยให้ตั้งค่าดาว เอ้าเล่นดีก็เล่นยังวะบ่เป็นหยังเล่นโลดการเฮ็ดคลิปลิ้มคลิปเลี้ยวมานี่ก็มันบ่แม่นเดือนกว่าแล้วบ่เดือนกว่าแล้วล่ะอันอยู่ใน Facebook ส่วนตัวเนี่ย แต่ว่ามันก็ปิดโหมดมืออาชีพไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อหนึ่งเฮาต้องได้ล่ะ มันเพิ่นต้องใน Facebook ต้องส่ง โฆษณามาหาเฮา โฆษณา stream การลงแหน่จังซี่ล่ะพี่น้อง ต่อไป มันก็ต้องเป็นโฆษณา stream เขาเด้เนาะแม่นบ่พูดแล้วตั้งเป้าหมายไว้เด้พี่น้อง พี่น้องเบิ่ง คิดหาแนวมาสร้าง แล้วก็ตั้งค่าดาวนี่คือเฮาต้องไปหาซื้อดาวส่งไปให้สำหรับคลิปผู้ที่ตั้งค่านั่นนะตั้งค่าดาวพะนะ โอ้ยเทียสิตั้งแล้วเนาะโอ้ยตั้งแต่เมื่อวานมื้อนี้จังค่อยแล้วถึงว่าสิเข้าไปเบิ่งใน YouTube นะคะหยังจังแนวไป ทาง Facebook เพิ่นส่งหยังมาให้ตั้งค่าไปเนาะพี่น้องเอ้ย ส่วนยายการเพิ่นส่งมาให้แล้วล่ะให้ตั้ง ไอ้ คลิปไอ้อิหยังล่ะคลิป นี่คือจังคลิปยาวนี่แหม เขาเอิ้นว่าคลิป on demand นี่แหม ผู้คลิปพวกน้ำนั่นล่ะว่าเขาไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพิ่น ดีอยู่ไอ้การก็เฮ็ดประมาณนั้นล่ะเฮ็ดเข้าไปเบิ่งเขาเฮ็ดแต่ว่าเขาไปดูๆไปกดดูๆเจ้าสั้นบ่ได้อยู่มันก็ Google ก็ซ้ำตั้งยากอยู่เด้อพี่น้องเด้อคันบ่มีลูกมีหลานอยู่ข้างๆนี่มันตั้งบ่ได้เด้ คนเฒ่าคนแก่นี่ก็ได้บ่แม่นเด้ล่ะมื้อนี้ยายการเจ้าสั้นบ่ได้อยู่หลายรอบแล้วเด้ <laughs> มื้อ เดี๋ยวมื้ออื่นก็ว่าสิไลฟ์สดอยู่ดอก Facebook ส่วนตัวเพราะ ต่อไป ตั้งไว้ซื่อๆดอกว่ามันเปิ้นก็บ่ได้ว่าสิให้เงินโลดดอกเฮาก็ตั้งไว้ซั่นล่ะเนาะ ต่อไปค่าหยังจักแนวไป ทาง Facebook เพิ่นส่งหยังมาให้ตั้งค่าไปเนาะพี่น้องเอ้ย ส่วนยายการเพิ่นส่งมาให้แล้วล่ะให้ตั้ง ยายการก็บ่ทันได้ซื้อดาวได้อยู่มื้ออื่นสิไป หา ซื้อดาวส่งให้ พี่น้องเที่ยหนึ่งแล้วเนาะสองเที่ยบุญบ่แม่นเที่ยหนึ่ง ปิดแล้วก็กลับมาเปิดใหม่นี่เที่ยที่สามค่าหยังจักแนวไป ทาง Facebook เพิ่นส่งหยังมาให้ตั้งค่าไปเนาะพี่น้องเอ้ย ส่วนยายการเพิ่นส่งมาให้แล้วล่ะให้ตั้งบ่แม่นเด้ล่ะมื้อนี้ยายการเจ้าสั้นบ่ได้อยู่หลายรอบแล้วเด้ <laughs> มื้อ เดี๋ยวมื้ออื่นก็ว่าสิไลฟ์สดอยู่ดอก Facebook ส่วนตัวเพราะคลิปใดผู้ที่มักๆชอบๆนี่ล่ะติดตามเพิ่นนี่ล่ะสิไปหาซื้อดาวส่งให้เพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่อย่างเดียว เฮาต้องเข้าไปสร้างคลิปยาว ลงนำยายการเฮ็ดคลิปริมคลิปเลี้ยวมานี่ก็มันบ่แม่นเดือนกว่าแล้วบ่เดือนกว่าแล้วล่ะอันอยู่ใน Facebook ส่วนตัวเนี่ย แต่ว่ามันก็ปิดโหมดมืออาชีพไปซื้อดาวส่งไปเพิ่นดาวเฮาจังสิมีปะนะ ดาวเฮาสิขึ้น ก็สิเปิดค่าการมองเห็นนำล่ะว่า ซ้อมแนมเดี๋ยวมันบ่มีไผมาติดตามเฮาหลายปานใดดอกเฮามันเพจน้อยๆเพจเปิดใหม่เนาะมันบ่ดังเนาะ อากาศสิเล่นไปเรื่อยๆคู่กันจังซี่ล่ะจ้ะพยายามหาเด้อจ้ะ มันจังสิได้โฆษณาเข้ามาตั้งค่า ตั้งค่าโฆษณาจังสิเข้าเฮาเนาะ เฮาต้องเข้าไป ถึงเฮาไปเบิ่งคลิปหมู่เฮาก็ต้องเฮ็ดคลิปสร้างคลิปลงไปให้ สู่สายตาพี่สายตาน้องให้พี่น้องเบิ่งว่าคลิปอีหยังเนาะมันสิเป็นตาเบิ่งคลิปอีหยังเนาะมันสิมีคุณภาพเฟซบุ๊กส่วนตัวอีกทีก็ย้อนว่าไปเบิ่งคลิปหมู่พวกนั่นล่ะมันก็เห็นตั้งแต่ผู้เจ้าของแตกเนาะ ก็เลยฮึดอยากเล่นอีกใน Facebook ส่วนหาคอนเทนต์หาหยังมาลงให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าล่ะ สลับ สับเปลี่ยนกับลูกกับหลานส่งลงไป ถ่ายลูกถ่ายหลานลงเนี่ยถ่ายหน้ายายเก่าซื้อดาวส่งไปเพิ่นดาวเฮาจังสิมีปะนะ ดาวเฮาสิขึ้น ก็สิเปิดค่าการมองเห็นนำล่ะว่า ไอ้ คลิปไอ้อิหยังล่ะคลิป นี่คือจังคลิปยาวนี่แหม เขาเอิ้นว่าคลิป on demand นี่แหม เพจก็เล่นคือกัน กันเพจมันส่งสิโดนอยู่ดอกซ้อมเบิ่งอ่ะนะมันบ่มันสิคือจัง Facebook ดอกโดนอยู่ผู้คลิปพวกน้ำนั่นล่ะว่าเขาไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพิ่น ดีอยู่ไอ้การก็เฮ็ดประมาณนั้นล่ะเฮ็ดเข้าไปเบิ่งเขาเฮ็ดแต่ว่าเขาไปดูๆไปกดดูๆเจ้าสั้นหมดอายุมันก็ชอบเนาะผู้ที่เฮามักติดตามเพิ่นนะ เฮาต้องซื้อดาวคลิปพวกน้ำนั่นล่ะว่าเขาไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพิ่น ดีอยู่ไอ้การก็เฮ็ดประมาณนั้นล่ะเฮ็ดเข้าไปเบิ่งเขาเฮ็ดแต่ว่าเขาไปดูๆไปกดดูๆเจ้าสั้นหมดอายุมันก็ ยายการก็บ่ทันได้ซื้อดาวได้อยู่มื้ออื่นสิไป หา ซื้อดาวส่งให้ พี่น้องตั้งค่านั่นนะตั้งค่าดาวพะนะ โอ้ยเทียสิตั้งแล้วเนาะโอ้ยตั้งแต่เมื่อวานมื้อนี้จังค่อยแล้วถึงว่าสิเข้าไปเบิ่งใน YouTube ก็สิว่ามันมีลูกมีหลานนั่นล่ะวะตั้งให้มันก็จังค่อยได้ พี่น้องเบิ่ง คิดหาแนวมาสร้างแล้วก็ตั้งค่าดาวนี่คือเฮาต้องไปหาซื้อดาว ส่งไปให้สำหรับคลิปผู้ที่เฮา ยายการก็บ่ทันได้ซื้อดาวได้อยู่มื้ออื่นสิไป หา ซื้อดาวส่งให้ พี่น้องซื้อดาวส่งไปเพิ่นดาวเฮาจังสิมีปะนะ ดาวเฮาสิขึ้น ก็สิเปิดค่าการมองเห็นนำล่ะว่า ซ้อมแนมเดี๋ยวมันบ่มีไผมาติดตามเฮาหลายปานใดดอกเฮามันเพจน้อยๆเพจเปิดใหม่เนาะมันบ่ดังเนาะ อากาศสิเล่นไปเรื่อยๆคู่กันจังซี่แหละจ้ะพยายามหายายการเฮ็ดคลิปลิ้มคลิปเลี้ยวมานี่ก็มันบ่เป็นเดือนกว่าแล้วบ่เดือนกว่าแล้วล่ะอยู่ใน Facebook ส่วนตัวเนี่ย แต่ว่ามันก็ปิดโหมดมืออาชีพไป เฮาลงช่องคุณคิดอะไรอยู่นี่แม่พยายามสร้างพยายามลงแล้วพี่แล้วน้องพยายามลงทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะคลิปนี้สำคัญบ่นว่าเฮาแต่สิลงคลิปเดียวเฟซบุ๊กส่วนตัวอีกทีก็ย้อนว่าไปเบิ่งคลิปหมู่พวกนั่นล่ะมันก็เห็นตั้งแต่ผู้เจ้าของแตกเนาะ <laughs> ก็เลยฮึดอยากเล่นอีกใน Facebook ส่วนสู่ให้ความหวังเจ้าของเด้ให้ความหวัง สู่เที่ยนึงแล้วเนาะสองเที่ยบุญบ่มันเที่ยนึง ปิดแล้วก็กลับมาเปิดใหม่นี่เที่ยที่สามการเฮ็ดคลิปลิ้มคลิปเลี้ยวมานี่ก็มันบ่เป็นเดือนกว่าแล้วบ่เดือนกว่าแล้วล่ะอยู่ใน Facebook ส่วนตัวเนี่ย แต่ว่ามันก็ปิดโหมดมืออาชีพไปซื้อดาวส่งไปเพิ่นดาวเฮาจังสิมีปะนะ ดาวเฮาสิขึ้น ก็สิเปิดค่าการมองเห็นนำล่ะว่า บ่แม่นเด้ล่ะมื้อนี้ยายการเจ้าสั้นบ่ได้อยู่หลายรอบแล้วเด้ <laughs> มื้อเดี๋ยวมื้ออื่นก็ว่าสิไลฟ์สดอยู่ดอก Facebook ส่วนตัวเพราะอย่างเดียว เฮาต้องเข้าไปสร้างคลิปยาว ลงนำ ยายการก็บ่ทันได้ซื้อดาวได้อยู่มื้ออื่นสิไป หา ซื้อดาวส่งให้ พี่น้องนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนึงเฮาต้องได้ล่ะ มันเพิ่นต้องใน Facebook ต้องส่ง โฆษณามาหาเฮา โฆษณาสตรีมผู้คิดพวกน้ำนั่นล่ะว่าเขาไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพิ่น ดีอยู่ไอ้การก็เฮ็ดประมาณนั้นล่ะเฮ็ดเข้าไปเบิ่งเขาเฮ็ดแต่ว่าเขาไปดูๆไปกดดูๆเจ้าสั้นหมดอายุมันก็คลิปใดผู้ที่มักๆชอบๆนี่ล่ะ ติดตามเพิ่นนี่ล่ะสิไปหาซื้อดาวส่งให้เพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เด้อจ้ะ มันจังสิได้โฆษณาเข้ามาตั้งค่า ตั้งค่าโฆษณาจังสิเข้าเฮาเนาะ เฮาต้องเข้าไป เทิงเฮาไปเบิ่งคลิปหมู่พี่น้องเบิ่ง คิดหาแนวมาสร้าง แล้วก็ตั้งค่าดาวนี่คือเฮาต้องไปหาซื้อดาว ส่งไปให้สำหรับคลิปผู้ที่ตั้งค่านั่นนะตั้งค่าดาวพะนะ โอ้ยเทียสิตั้งแล้วเนาะโอ้ยตั้งแต่เมื่อวานมื้อนี้จังค่อยแล้วถึงว่าสิเข้าไปเบิ่งใน YouTube หน้าคอนเทนต์หาหยังมาลงให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าล่ะ สลับ สับเปลี่ยนกับลูกกับหลานส่งลงไป ถ่ายลูกถ่ายหลานลงเนี่ยถ่ายหน้ายายตั้งค่านั่นนะตั้งค่าดาวพะนะ โอ้ยเทียสิตั้งแล้วเนาะโอ้ยตั้งแต่เมื่อวานมื้อนี้จังค่อยแล้วถึงว่าสิเข้าไปเบิ่งใน YouTube นะคะหยังจักแนวไป ทาง Facebook เพิ่นส่งหยังมาให้ตั้งค่าไปเนาะพี่น้องเอ้ย ส่วนยายการเพิ่นส่งมาให้แล้วล่ะ ให้ตั้งเพจก็เล่นคือกัน กันเพจมันทรงสิโดนอยู่ดอก ซอมเบิ่งอะนะ มันบ่แม่นสิคือจั่งเฟซบุ๊กดอก โดนอยู่ ในอั่น Google ก็ซ่ามตั้งยากอยู่เด้อพี่น้องเด้อ คันบ่มีลูกมีหลานอยู่ข้างๆนี่มันตั้งบ่ได้เด้ คนเฒ่าคนแก่นี่ก็ได้ ไอ้คลิปไอ้อิหยังล่ะ คลิปนี่คือจั่งคลิปยาวนี่แหม เขาเอิ้นว่าคลิป on demand นี่แหม เออ บ่แม่นเดะล่ะ มื้อนี้ยายการเจ้าสั้นบ่ได้อยู่หลายรอบแล้วเด้ <laughs> เออ